Bad Instincts Origin สำหรับด่านนี้เนี่ยจะเจออาคุหนักเว้ย ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมปั้นทีมอาคุมาแล้ว ซึ่งก็จะมีเจ้าตัวนี้โคมุโซแคทนะ แล้วก็จะมีอีวิลอาคุสองตัวนี้จะช่วยกันเจาะโล่ในราคาที่ถูกเว้ย มาดูกันดีกว่าครับผมว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าสำหรับในทีมปราบอาคุเนี่ยจะมีแมวรถไฟ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวอืมปิดเกมซึ่งปิดไม่ได้ เพราะว่าโล่มันยังไม่แตกนะ เรียบร้อยรอเชลลี่ลินเลยปล่อยเจลลี่ลินได้ละสำหรับโคมุโซเนี่ยจะ cooldown ไวกว่าอีวิลเว้ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะ เออเป็นไงเล่าตบเว็บหนักๆไป เจอหมีกาโฮกฮัลโหลกระจอกโว้ย เป็นแค่หมีกาโฮกธรรมดาธรรมดาจะมาชนะผมได้อย่างไร ไปเลยดีหรือเปล่านะแมวรถไฟ โล่แตกแล้วใช่ไหมเออเป็นไงอ่ะกอริลล่าโดนไปดิมึง เล่นแมวรถไฟต้องรอจังหวะเว้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนแบบโล่แตก ไปเลยบาล็อกโคมุโซไปเลย เดี๋ยวนะ แมวรถไฟ พุ่งไปเป็นไงเอ้าแล้วก็ตามไปด้วยน้องหินนะ ทำไมมีโล่น้องหินก็ตบเข้าอยู่ โอเคแคนแคนไปเรียบร้อยเคลียร์หมีกาโฮกได้กระจอกจริงอะไรจริง ไปเลยแมวรถไฟพุ่งไป damage สามหมื่นจุกๆไปอันนี้ขนาดแบบแค่เลเวลสามสิบนะถ้าแมวรถไฟเลเวลสี่สิบนะทุกคนโคตรโหดพุ่งไปเลยแมวรถไฟไฟไฟ พุ่งไปไม่ทันแต่ว่าชนะครับผม yes first Eren ปึ๊บ ส่งตัวแทงไปก่อนเว้ยแล้วก็ตามมาด้วย sniper รอเลย อูดมาแล้วแมวรถไฟพุ่งไปก่อนเลยเออจิ้มไปดีจุกๆไปสำหรับด่านนี้ไม่ต้องเอาเจ๊กับคาร์ลี่มาเลยเพราะว่าระยะแพ้เว้ย อูดมันจะตีไกลกว่า แมวรถไฟปะต้องเน้นตัวที่แบบพุ่งเข้าไปโจมตีใกล้ๆอ่ะอาทิเช่นบาล็อก โอ้โห สวยแล้วทุกคนไม่น่าเลย ผมไปตีป้อมมันไง ป้อมมันเลยระเบิดตัวเถื่อนมาโอ้ my god นีโอไปหนึ่งที ตัวต่อมาที่จะต้องปล่อยให้ได้ต้องเป็น บาฮามุดแล้วแหละ บาฮามุดบาฮามุดกูตายโอ้ my god ไม่นะ ถ้าเคลียร์อูดได้ก่อนนะนะจะชนะ โอเคสำหรับในรอบนี้จะไม่เน้นดันไปมากเว้ย ใจเย็นๆ อย่ารีบดันเว้ยดันไปก็แพ้ พยายามอัพเป่าตุงก่อน แมวรถไฟพุ่งไป ตามไปด้วยแคนแคนด่านนี้ไม่มีอะไรเว้ยแค่ใจเย็นก็ชนะละ โอเค ตอนนี้พลังอูดเพิ่มขึ้นแล้วเว้ย บุกเลย ปุ้งเรียบร้อยมันมาละอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆตัวสีขาวใช่ไหมเดี๋ยวล่อให้มันมาใกล้ป้อมเว้ยอุ๊ยไม่ได้ว่ะ นีโอไปหนึ่งทีเดี๋ยวรอแมวรถเข็นต้องเป็นแมวรถเข็นเทพเก่า บาฮามุดโอเคสวยดีมากบาฮามุดตายไปแล้ว เทพเก่าเร็วๆ แมว โอเคผมจะไม่ปล่อยตัวอะไรไปเพิ่มละรอรอเท่านั้นอืมมาเลยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแมวรถไฟปะ ปั๊บปั๊บรอมันมาใกล้กว่านี้เว้ย อ่ะมันมาใกล้ละ healer ปะโอ้ my god โอ้ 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 my god อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้บุกไปเลยดีกว่าไม่ต้องรอมาใกล้บ้านละ โอเคพร้อมลุย ไม่ได้หยุดเวลาดิประเด็นน่ะ โอเคดีมากเทพเก่าโดนเป่าไปหนึ่งที เทพเก่าเร็วๆดีมากหยุดเวลามันอย่างนั้นแหละใช่เลยไปเร็วแมวรถไฟแมวรถไฟแม่งติดลูกสมุนแล้วแตกไปเรียบร้อยนะเทพเก่าดีมากครับผมเทพเก่าเรียบร้อยนะ เทพเก่าแตกไปแล้วตัวปัญหาคือไอ้ตัวนี้เลยโอเค อือหือไปเร็วแมวรถเข็น หกพันแปดร้อย ไม่รอดแน่เลย หยุดเวลามันสิวะโอ้ my god เดี๋ยวนะยังไงดีวะ ตัวที่หยุดเวลามันหรือไม่ก็ knockback เอ่อประเด็นคือตัวสีขาวเลยฮานิวะแคทเหมือนว่าจะรับตีนไม่อยู่ จริงๆตัวรับตีนไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะยังไงก็แตกหมดเว้ยหัวใจหลักคือการสู้กับเอเลี่ยนโดยที่ผมเนี่ยจะต้องไม่ไปตบบ้านมันเว้ย แล้วพอเอเลี่ยนใกล้ตายปุ๊บผมจะต้องไม่ส่งแมวไปเยอะเกินไปเพราะถ้าเกิดว่าส่งแมวไปเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ไอตัวช้างสีขาวนะโจมตีมาหลายครั้งเกินซึ่งไอตัวนั้นมันตีไกลด้วยถ้าเกิดว่ามันได้ตีหลายครั้งเนี่ยป้อมผมแตกเว้ยผมจะต้องให้เหลือตัวน้อยที่สุดแล้วล่อให้มันมาอยู่หน้าบ้านพอมันมาอยู่หน้าบ้านปุ๊บปล่อยเจมิตามะ slow มันก่อนพอ slow ได้แล้ว ก็เริ่มปล่อยตัว freeze เว้ย เดี๋ยวเตรียมปิด speed ได้เว้ย โอเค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 แผนนี้แหละน่าจะโอเคปิด speed ได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเจมิตามะมา ให้เจมิตามะเนี่ยแหละไป slow มันก่อนนีโอไปหนึ่งที ปั๊บเทพเก่ามา ปังใจเย็นๆนะ รอมันมาใกล้อุ้ยได้เลย freeze ต่อได้รัวๆ มาไง freeze หลุด โอ้โห อะไรวะเนี่ยสำหรับรอบนี้ผมจะเน้นบุกแล้วเดี๋ยวจะเอาแมวเหล็กนี่แหละไปสู้กับมันด้วย เน้นบุกขึ้นไปเลย แมวรถไฟปะเจมิตามะ ห้าพันสองร้อย นีโอไปหนึ่งที เจมิตามะมา โอเคได้อยู่แมวรถไฟปะเอาแมวรถไฟนี่แหละไปทำ damage มีแมวเหล็กอยู่น่าจะได้อยู่ได้ดิเป็นไงละมึงเป่าไม่ลงยูกิมุระฟาดไปดีมาก มันไม่น่าจะถึกกับตัวเนี้ยมันน่าจะบางเว้ยคิดว่าบางบางแน่ๆบางชัวร์ๆเร็วๆครับเจ๊ แมวรถไฟ อุ้ย damage มันแรงจังวะ แม่งไอ้ตีไกลแล้ว damage แรงอีกผมรู้สึกเหมือนแมวยางลบไม่มีความหมายอ่ะคือมันโดนไอ้ตัวสีขาวเป่าทีเดียวคือมันตายหมดเลยอ่ะคือยังไงก็ต้องล่อมันมาใกล้บ้านเว้ย คือถ้าเกิดว่าไม่มีแมวเนี้ยมันก็จะไม่มีเป้าหมายให้โจมตีมันก็จะตีได้แค่ป้อมเรามันก็ต้องเดินมาใกล้แล้วตีป้อมเว้ยดังนั้นแผนเดิมอย่าส่งไปเยอะ ล่อมันมาตีใกล้บ้านเป่าดิ ปุ้งนีโอไปหนึ่งทีตีฟิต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 แล้วนะ อะไรวะเนี่ยบามุดไป แมวรถไฟไปดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีมากเทพเก่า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 ยายา แม่งเอ้ยเทพเก่ากูช้าไป ยูกิมูระดีมากตีตัวกระจอกมึงตีทำไมวะ โอเคเดี๋ยวผมจะ stack แมวเหล็กให้เยอะๆแล้วกันพอมีแมวเหล็กเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะปล่อยแมวรถไฟไปเคลียร์ลูกน้อง พอเคลียร์ลูกน้องหมดปุ๊บมันก็จะมีแค่ตัวสีขาวเดินมาตีป้อมผมเว้ยแล้วทีเนี้ยผมก็จะปล่อยแมวทุกตัวเลย เออไรประโยชน์วะแมวเหล็กผมแม่งเอ้ยรอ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  ไม่ได้การแล้วชะเอิงเอ้ย โอเคโอเคไปดิทุกตัวอย่าให้มันตี พอมันได้ตีก็จบไงประเด็นคือแบบแทบไม่ได้ฟีดเลยดิ โดน หุย แม่งเป่าเลยเป่าเลยเออดีมากทีนี้ก็ไม่โดนบ้านผมแล้วเว้ยปล่อยแมวเหล็กขึ้นมา โอเครอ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 มันมาใกล้ๆบ้านก่อน ปังเป่าแล้วนะ ให้เป่าอีกทีหนึ่ง เป่าเรียบร้อยเทพเกาแมวรถไฟบาฮามุตนีโอแมวเหล็ก เจ๊เจ๊เจ๊เจมิตมะดีมาก knockback มันไปอย่างนั้นอย่าให้มันได้ตีดีสุดๆรอปล่อยรอปล่อยดีสุดๆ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 ไอ้ยาโดนแล้วไงแม่งเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มี knockback ช่วยอยู่ แมวรถไฟพุ่งไปอ้อย บ้านกูโอ้ไม่ไหว ไอ้ โอ้ยแมวอาจจะผิดเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนไม่รู้จะทำไงแล้ววะ ตัวสีขาวห้ามปล่อย sniper เว้ย stack แค่ Cyber Cat ก็พอเพราะว่า Cyber Cat มันแค่ slow แต่ว่า sniper เนี่ยมันจะ knockback ด้วยต้องให้อูฐมันเดินเข้ามานิดนึงมันจะได้ไม่โดน Cyber Cat โจมตีเว้ยโอเค เรียบร้อยแผนเดิม stack Cyber Cat สักร้อยตัว เดี๋ยวนะต้องให้มันเดินเข้ามาอีกอ่ะเพราะว่ามันโดนอยู่ตัวหนึ่ง โอเค ยอมให้ Cyber Cat ตัวแรกตายเว้ย ผมไม่รู้แล้วว่าผม stack Cyber Cat กี่ตัวแต่ว่านับได้จากแสงเว้ย เดี๋ยวมานับกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือเปล่าวะถ้าไม่ตายของผมเว้ย Cyber Cat ทะยานฟ้าไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่าหรือว่าจะโดนเขาเป่าปิ้วเดียวตายเลย ไปลุ้นกันถ้าได้ยิงเขาเขาตายถ้าเขาได้ยิงผมผมตายโคตรวัดดวงอะตูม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 โอ้โห อูถึกมากบ้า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 นะหรือว่า Cyber Cat แค่นี้จะ damage ไม่พอแบบนี้มีเสี่ยวละโอ้ Cyber Cat ตั้งเยอะ เปิด sniper เอา sniper มา แมวเข็นรถไปเทพเกาไปเจมิตามะไปเมอร์เซียไป ตัวแท้งบุกได้บาฮามุดไปแมวเข็นรถไป นีโอไปหนึ่งทีอย่าให้มันได้ยิงเว้ย Cyber Cat เอาเร็ว Cyber Cat ยิงดิปิ้วดิปิ้วดิปิ้วดิดีมากดีมากดีมาก slow มันอุ้ย Cyber Cat กูโอ้โห ไรประโยชน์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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่มีคำพูดอะไรอีกแล้วหมดสิ้นศรัทธาหมดสิ้นความหวังไรประโยชน์และการแผนการที่กูอุตส่าห์คิดมาโอ้ my god เอาวะลองดูเผื่อมันจะตายถ้ามันตายก็โอเค มันจะตายหรือเปล่าเมอร์เซียมา โอ้โห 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 เอาเรียบร้อยเคลียร์ได้อยู่ อุ้ย Cyber Cat แบบเป็นสิบตัวเหลือแค่ราชาปีศาจดำกระจอกเว้ย เอ๊ะ เมื่อกี้หัวร้อนไปแล้วนะบอกตรงๆว่าหัวร้อนแทบจะปาคีย์บอร์ดทิ้งแล้วเมื่อกี้ ดีที่แบบเอาอยู่ โอ้โดนเป่าสองทีคือตายอ่ะด่านนี้มันจะให้แมวอะไรวะลืมไปแล้วเนี่ยแต่น่าจะให้แมวเอ๊ะการันตีหรือเปล่าวะถ้าไม่การันตีนี่คือผมไม่เอาแล้วนะผมปล่อยเลยนะแมวตัวนั้นอ่ะใช้เวลานานมากกว่าจะชนะไม่การันตีก็ขอให้ดวงดีพระเจ้าได้โปรดเถอะเห็นในความพยายามของผมด้วยเถิด แมวแมวแมวเย้เบเกอรี่แคท การันตีใช่ไหมอ่ะอุ้ยไลลี่ด้วยนะ <laughs> ถ้าไม่ได้กูปาคีย์บอร์ดแน่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม